สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา ที่อำเภอสังขะนะครับ นี่ บนถนนเส้น4นะครับ จังหวัดสุรินทร์นะครับวันนี้จะมา เสนอขายรถเกี่ยวนวดข้าวนะครับ รุ่น DC 70 Pro นะครับ ได้หรือไม่ได้จะมาหรือไม่มานะครับ ก็ฝากติดตามฝากรับชมกันนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน ครับจะเลี้ยวซ้ายนะครับ อยู่ ข้างโรงเรียนตาคงรัชมังคลาภิเษกนะครับ ประมาณอีกกิโลนึงนะครับ ก็จะถึง จุดหมายปลายทางของเรานะครับ ในมื้อนี้นะครับ พื้นที่นะครับส่วนมากก็จะเป็น พื้นที่ไร่นะครับ จะเป็น สวนยางพารานะครับ พืชเศรษฐกิจนะครับกับ มันสำปะหลังนะครับสำหรับบริเวณ สองข้างทางนะครับ ทางเข้าหมู่บ้านนะครับ ถึงแล้วนะครับ บ้านโจงโลงนะครับ ชื่ออาจจะบ่ค่อยคุ้นหูสำหรับ แถวบ้านเฮานะครับ ออกไปทางภาษา ส่วยภาษาเขมรนะครับ นะครับ บ้านเป้าหมายของเราจะอยู่ด้านขวามือนะครับ เราจะมานำเสนอนะครับสำหรับ รถเกี่ยวนะครับ DC 70นะครับ เป็นลูกค้าเก่าของคูโบต้าเราเจริญนะครับ สาขาราศีสไลด์เนาะ
ว่า ตั้งแต่ เลิกกิจการไปแล้ว
<laughs>
ลองโทรเบิ่งกันนะว่า
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ <laughs>
คุยซื้อถ่ายวันที่29มิถุนายนปี2018
โอ้จำได้ดี
แม่ เจอสุดท้าย คือรถของตัวนี้ คันเก่าผมก็บ่ต้องไปแป้งหยังหลายผมบอกที่อย่างหนึ่งเนาะมีแต่ไปซื้ออยู่ในศูนย์มาเอาก็ ทุบใจทุบใจถือทุบใจทุบใจไปเลย
รุ่น70บ่ครับ
แต่รถมันเป็นแบบนั้นเนาะ ข้อแต่ง
ข้อสปริงข้อ
แม่นมีแต่ข้อแต่งจู่เบ้าเบิด แต่รถ ศูนย์มาออกมาใหม่ มันยังเฮ็ดบ่ได้อยู่เนาะเราต้องทนเกี่ยวไปก่อนเพราะว่าข้าวมันหนามันยาว ก็เป็นข้อดีข้อสปริงคันที่เพิ่นเฮ็ดตู้เบามา มีแต่ได อัดไปเลย มันอยู่ใส่เลยนะมันอยู่แบบสู้เลยนะคนที่บ่มีศูนย์เพิ่นเฮ็ด
อืม
ใส่เอาใส่เอา
เรื่องเนาะ บ่ได้มันได้เนาะ
แม่นไปเสียหม้องคอนำหม้องเข้าติดพันอีลุ่มปุ่มเบ้าหม้องหั้นมันแก้บ่ได้
เขาบอก
เพราะว่ามันแก้บ่ได้จักเทื่อ
ลองเบิ่งตัวใหม่ครับเขา
รถตรงเนาะ รองกระสอบ รถรองกระสอบนี่ราคามัน จะดาวเท่าไหร่
ดาว200,000
จะดาว200,000
200,000
ส่งเป็นปีได้
ได้อยู่200,000นี่ยายจะบวกมันจะมีเงินช่วยดาว จะบวกใส่หรือยายจะหักออก
เนี่ย
ซอยดาวบวกใส่เลย
คอยได้
เออเงินซอยดาวบริษัทนั่น
ได้
ทีนี้ก็ต่อไปเราก็ไปจ่ายอีกปีหก
68ครับ
ไอออน
68
มกรา 68 เริ่มใหม่
ไก่เที่ยงเข้าตลาด
ครับก็เริ่มใหม่ครับ
แบบนี้5 ปี
จ่ายวน5 ปีเหมือนกันทุกปี
ไม่มี บ่มีงวดย่อยเด้บ่มีเดือนละ3,000นะ จะไม่
งวดรายย่อยไม่มีรายเดือนไม่มี
รายย่อยไม่มี
มันจะไม่มีงวดรายเดือนนะครับ
เออเข้าใจแล้ว คือว่าจ่ายสามงวดนี้แล้วก็จะให้มันครบอยู่ยอดตัวนี้
ครับ
ครับผม
ได้
เขาสแกนบาร์โค้ดมันก็จะแจ้งยอดเข้าไป งวดที่หนึ่งยายอยากจ่าย50,000งวดที่สองอยากจ่าย100,000งวดที่สามอยากจ่าย30,000กว่าอย่างก็แจ้งเข้าไป ตามจำนวนงวด เอกสารที่ต้องใช้ก็บัตรประชาชนทะเบียนบ้าน อย่างละหนึ่งชุดคนค้ำ ก็สำเนาบัตรประชาชนทะเบียนบ้านหนึ่งชุด
ครับจากคน
คนหนึ่งครับ ผู้ใดก็ได้อยู่คนละบ้านเลขที่
เอาอีหยังก่อน
อายุไม่เกิน60 ปี
ทะเบียนบ้านกับบัตรประชาชน 200,000
ตอนนี้นะครับลูกค้ากำลังไปหาวันฤกษ์สันวันดีนะครับ ที่จะรับรถนะครับวันนี้ก็หมานๆนะครับวันนี้